สวัสดีครับ หมุนเป็น Infinity What มีพรสวรรค์อะไร ไกลละ มันคุมยากนะ เดี๋ยวนะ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  โอเค โฆษณามาเลย โอเค แต่ไม่ได้เป็นวิดีโอ อะไรวะเนี่ย ใช้สีดำพ่นเข้าไป อ๋อพ่นตรงตา เป็นหน้ากาก อ๋อ มัน ตามรูปนะป่ะ โอเคพ่นเข้าไป โอเค ลูกตามีลูกตาสองแบบแต่เขาให้เอาอันแรก <coughs> เอาไปลูกตา อ๋อ มันสลับสองข้าง
Slot Machine หมุนและเหรียญทอง 2K ออกโอ้
เฮ้ let's go อ้าวได้2ดาว โอ้โห ถ้ามันรับมันต้องดูโฆษณาดิ ไม่รับได้ไหมนะ ขอบคุณนะ ไม่จำเป็น โอเค ได้2ดาวอะไรมา <coughs> สวัสดีหนูน้อย เฮ้ย อะไรวะนะ รูปอะไรอะวันแรก โอเค เฮ้ย เอารูปใครมาอีกแล้ว เลือกดินของคุณเอา สีชมพูชมพูหน่อย โอเค หมุนเอ infinity อู้ infinity เฮ้ยลูกตา หมุนติ้วหมุนติ้วโอเค หมุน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  หมุนปาก เรียบร้อยยอดเยี่ยม เสร็จยัง อ๋อมัน <coughs> ต้องให้ผิว เรียบเนียน โอเค เสร็จ โฆษณามา เกม slot machine เดี๋ยวไหนอ๋อนี่ไง มันซ่อนอยู่หลังกล้องอี <laughs> โอเค ก็ว่าอยู่ ใส่ลูกตา ใส่ลูกตาเข้าไป เอตาโตมาเชียว แล้วก็ใส่อะไรเนี่ย อ๋อ นี่ไง ให้มันตรงๆกันปะ ใส่ยังไงล่ะอ๋อนี่ไงใส่ตรงหัว อู้ใส่ฟันเข้าไป แล้วก็ใส่อะไรเนี่ยโอ้ผม ไหน อ๋อแล้วก็พ่น สีน้ำตาลก่อนเอา สีน้ำตาลตรงคิ้ว โอเคเดี๋ยวมันเลยเหี้ย โอเคแล้วก็สีชมพู มาเอ้ยถูกละ สีชมพูตรงปากเอ้ยตรงปากละ ใส่ฟันด้วย ใส่ลิ้นเลยโอ้โห โอเคกำลังได้เสร็จยัง ไอ้ตรงสีดำนะ ใส่ตรงจมูกหรือเปล่าไม่น่าใช่ไอ้เด้อ ยังทาไม่ครบเลยนี่ไง ใส่ตาได้ปะ ตาสีชมพู เอาสีดำใส่จมูกได้ปะเนี่ย ใส่จมูก <laughs> โอเคเสร็จ เฮ้ยมันโดนตรงดำ นี่คืออะไร อ๋อ มันทำให้มันบวม ไอ้ทำเพื่อ ไอ้ต้องบวมตาบวม จมูกบวม ได้ปะ เอามันใส่มันทำยังไงวะเนี่ย เฮ้ ไว้ทีหลังใจเย็น เฮ้ let's go let's go let's go โอเค ได้3 ดาวเย้ เหมือนมากเลย เย้ คนต่อไป ฉันชอบถูกหลอกให้กลัว แล้วยังไง มันรู้แล้ววะนะ ผิวเขาเป็นสีเขียวอ่ะ เอาสีเขียวมาเลยหมุนเป็น infinity ก็หมุนทำเป็นลูกตา หมุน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  โหไปเป็นแฟรงเกนสไตน์ป่ะ น่าจะแฟรงเกนสไตน์นะหัวเดี่ยมๆแบบนี้ ถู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 ให้หมด อู้น่ากลัวมาก โอเคเรียบร้อย <coughs> แล้วก็ใส่อะไรไป อะไรวะเนี่ยอ๋อหู โอเคหู ใส่หูเข้าไป แล้วก็มีอะไรสักอย่างเป็นแท่งเหล็ก ใส่ลูกตา ตาเล อ๋อเนี่ยมาควบคุมลูกตาได้ แต่มันเป็นแบบตาตรงๆเอาตาให้ตรงๆ ได้ปะ แบบนี้ อะไรดำๆมาเนี่ย อ๋อตาดำข้างนึงเว้ย เดี๋ยวปะอะไรวะเนี่ย ไม่ ตาออกอย่างไร เฮ้ย แบบนี้ปะ ตาบอดข้างนึงอะ ก็ยังไม่ถูก หรือไม่ใช่ เอาแบบนี้แหละ โอเค สถานการณ์พ่นสี สีแดง สีชมพู สีแดงหรอวะ น่าจะเป็นสีแดง สีแดง เลย โอเค แล้วใต้ตาล่ะ ใต้ตาเป็นสีดำเนาะ น่าจะสีดำ โอเค ปากก็สีแดงหรือสีชมพู ดูไม่ออกไงหรือมันกดเข้าไปดูได้ มันซูมไม่ได้ ซูมภาพไม่ได้ ซูมภาพไม่ได้ ปากแดง ปากแดงแจ๋มเลย คิ้วสีดำ คิ้วสีดำ กลายเป็นโจ๊กเกอร์ แต่ไม่ใช่นี่แฟรงเกนสไตน์
เขารอบแม่ชินหมุนได้เหรียญทอง 2K ออก
เฮ้ ไปละ เสร็จแล้ว ดูสิจะได้กี่ดาว โอ้เครื่องประดับอะไรวะ โน ให้เลย ไม่ได้ระบายผมหรือเปล่า ไม่ ขอบคุณไม่ดูโฆษณาดีกว่า เอาเหรียญมาทำอะไรวะ <coughs> มาเติมรอยยิ้มใบหน้าให้ลูกค้ากัน ไม่ ลาก่อนครับ <laughs> ฮีรูปหัวกะโหลก น่าสนใจ สีขาวแน่นอนไปหมุน หมุนเติ้วหมุนเติ้ว infinity แล้วก็ โฆษณาเข้า โอเค มา หมุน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 ให้ทั่ว หมุนให้เต็ม โอเค เรียบร้อยยังไม่เสร็จ ให้มันเกลี้ยงเกลาหน่อย โหแกะสลักกระดับมืออาชีพ เสร็จยัง หมุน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 โอเคเสร็จละ ก็เติมฟันเข้าไป ฟันปลอมแล้วก็เฮ้ยมี แต่ฟันเขาเป็นเรียงสวยเนี่ยได้ปะ ไงแต่มันมีจะ ต้องฟันบนกับฟันล่างไงโอเคแค่นี้แหละป่ะ ให้โฆษณาเกมนี้เหมือนเยอะจัง โฆษณาเกมนี้บ่อยเกินไปนะ เกมมาใหม่ สีแดงสีแดงทั้งหมดเลย มาครับ let's go มาโอเค พ่นสีเข้าไปเป็นดอกกุหลาบ มีแบบสีแบบดำๆปะปลาย ต้องก็สีเดียวกันไหม หรืออันนี้มันสีเข้มกว่า มันก็เหมือนกัน พ่นใส่ฟัน ได้ปะ ไม่ได้ แต่พ่นใส่ตรงลิ้นได้ เฮ้ยปากแดงมาเชียว อ้าวแล้วไหนลูกตาเพราะนี่ไงมันสีน้ำตาล สีน้ำตาลปะปลาย <laughs> ไม่ปะนี่ไงอุ้ยสวยเลย อ้าวโฆษณามาอีกแล้ว
ไปซื้อของให้แม่หน่อย ไม่ไปจ้ะแม่ ได้เดี๋ยวเจอแม่
What โอ้ไม่เจอแม่เจออะไร
ตีเกาะให้มากมากเลยลูก
<gasps> แม่โหดร้าย
โดนขโมยไปนะ
no แม่
ตีเกาะนู่นนี่เหรอ
<gasps>
ขโมยของอีกแม่เล่นแรงไปหรือเปล่าเนี่ย
ใช่
แม่จะไม่ตีเกาะไม่ขโมยของจะไปหรือไม่ไปไปก็ได้จ้ะแม่
เออไปเลยเดี๋ยวแม่จะตีเกาะ no แม่โหดร้ายจังเลยเชี่ยไปละ <laughs> ใส่ลูกตา โอ้มันต้องใช้เงินน่ะขี้โกง เฮ้ยแต่มันมีแบบฟรีอยู่โอเคค่อยยังชั่ว นึกว่าจะต้องเสียกระตังแล้วมันต้องแบบอ๋อถูกละตัวนี้แหละ อะไร เขย่าเขย่า อะไรให้มันเป็นสีขาว อ๋อโฆษณา เย้ <laughs> คางยืด เชียน่ากลัวเลย มีเขาได้ไหม อุ้ยชี้เสียงเดือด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 มาเลย เสียงแบบ อุ้ย <laughs> SCP นี่มัน monster ใน The อะไร Back Room ชื่อ Back Room แต่มันเป็นสีเหลืองซะอย่างนั้นน่าจะชื่อว่า Yellow Room นี่มันสัตว์ประหลาด อีกหนึ่งตัว นี่มันตัวละครลับ SCP ใน The Back Room เชียหน้าตาน่ากลัว <laughs> ชอบไหมครับ อ่ะเดี๋ยวโฆษณาก่อน มาดูว่าจะชอบหรือไม่ โอ้ยน่ากลัว เย้ โอ้เฮีย โคตรน่ากลัวเลยมันทำนี้ก็ได้ด้วย โอ้โหเฮียน่ากลัวเลย โอ้ยพอดีกว่า ก็ถือว่าเป็นเกม ให้เราได้มีความคิดสร้างสรรค์เล็กน้อยบายครับบ๊ายบายให้เด็กเดิมมาอีกแล้ว ฉันชอบสิ่งมีชีวิตตาเดียว แล้วยังไง โอเคก็ถึงวันที่6แล้วก็ แค่นี้ก่อนแล้วกัน ขอบคุณครับ